ข้าพเจ้ายังไม่ลืมซากอต วัวชนที่เจ้าของเอาไปผูกไว้ในสวนยางให้ยุงกัด และให้อดข้าว3 วัน ยืนแช่น้ำแฉะ เพื่อที่จะล้ม หรือให้มันแพ้ แต่ทั้งที่หญ้าไม่ได้ตกถึงท้อง เลยแม้แต่ต้นเดียว เป็นเวลา3 วัน 3 คืน เวลาชน มันก็ทำหน้าที่ของมันได้อย่างซื่อสัตย์ คือชนให้เจ้าของของมันอย่างบ้าเลือด มันชนะ แต่เจ้าของมันชิบหาย สิ้นเนื้อประดาตัว ข้าพเจ้ายังไม่ลืมมวยล้มครั้งหนึ่ง ซึ่งฝ่ายที่จะต้องแพ้กลับใจเพราะเห็นผู้หญิงคนรักของตนไปอยู่ด้วยมวยล้มคู่นี้ พลิกกระเป๋านักพนันเสียจนชิบหาย ขายตัวนักมวย คนแพ้ร้องไห้ ร้องเพราะความทุจริตความทรยศหักหลังของเพื่อนตัว ถึงอย่างไร ข้าพเจ้าก็ยังจำปลากัดสีสวยเป็นสีน้ำเงินเข้มคู่หนึ่งได้ มันกัดหลายวัน จนครีบกระโดงของมันสูญสิ้น ไปเหลือแต่ตัวเท่านั้น แต่มันก็ยังคงสู้กันไป ปากต่อปากมันก็บิด บิดกันไป ทำให้ข้าพเจ้าคิดถึงลุงฝ้าย ซึ่งมีในตาอันฝ้าฟาง ตามอายุอันชราของแก ในตาที่มองไม่มีอะไร ใครจะเห็น แต่ทว่าปลาเข็ม มันกัดกันชุลมุน รวดเร็วแกก็ยังดู ยังจำเจ้าปลากัดเข็มของแกได้ ว่าตัวนั้นเป็นของแก ตัวนั้นเป็นของเขา ทั้งๆที่ปลาเข็มคู่นั้น มันก็เหมือนกันราวกับลูกแกะเหมือนแม่แกะ ข้าพเจ้ายังจำลุงฉาบได้ดี ลุงฉาบพูดถือว่า แกมีปริญญาบัตรทางเลี้ยงไก่ แม้ว่าลุงจันทร์ ลุงฉาบหรือลุงฝ้าย ลุงเสือทุกๆคน มีนิสัยเหมือนกัน ในเรื่องที่ว่าตัวเองเลี้ยงไก่เก่งที่สุด คนอื่น ต้องสู้ไม่ได้เสมอไป เรื่องไก่ชนล่ะก็อย่าเสียเลย ไม่มีใครสู้ผมหรอกเมื่อตาฉาบโอตัวขึ้นมาว่า แกเองก็เป็นมือเยี่ยม และคำพูดเหล่านั้น เข้าหูลุงฝ้ายเข้า ลุงฝ้ายก็จะตบหัวเข่าหัวเราะอย่างขบขันสิ้นดี พุทโธเฮ้ยไอ้ฉาบ ลุงฝ้ายว่า ถ้าไก่ใครดีๆให้ไอ้ฉาบไปก็ถูกต้องเข้าแล้วเฮียต้องเข้ากระเป๋า แล้วแกก็หัวเราะอย่างขบขัน ตกว่าทุกๆคนมีวิชาเลี้ยงไก่ประเสริฐสุด หาผู้ใดเสมอเหมือนมิได้ ทั้งให้น้ำไก่ ทั้งเปรียบไก่ ก็พยายามที่จะเอาเปรียบ แม้แต่ขนเส้นหนึ่ง ก็ไม่ได้ให้เปรียบกว่าไก่ของตัวไปได้ เมื่อครั้งเปลี่ยนการปกครองสมัยใหม่ บ่อนไก่โรยราลงไป เพราะทางการห้ามเด็ดขาดไม่ให้พนันขันต่อโดยถือว่า เป็นการทรมานสัตว์ ลุงฉาบตีปับปับ อย่างไก่แล้วก็ร้องออกมาว่า น้อยทีไก่แล้วว่าทรมานสัตว์ ที่ให้คนขึ้นไปชกกันจนเลือดโชกเลือดโชนนั้น ไม่คิดว่าทรมานสัตว์หรือแต่เมื่อก่อนบ่อนไก่ เปิดขึ้นได้อีก บรรดานักเลง ที่แขวนผ้าให้น้ำ ก็กลับมาคึกคืนกันอีก มือที่เคยเปื้อนขมิ้นสีทอง และหมดสีขมิ้นไปแล้ว บัดนี้กลับมาเหลืองอร่ามขึ้นอีก แต่ก่อนนี้ เมื่อไก่ฝรั่งอย่างเฟื่องฟู ไก่ชนก็จ๋องนักเลงไก่เห็นแล้วสะอิดสะเอียน เหมือนเห็นอีแร้ง แต่บัดนี้ ไก่ชนเสมือนหงส์อันมีค่ายิ่งทุ่งสุพรรณทั้งทุ่ง เต็มไปด้วยนักเลงไก่ เที่ยวกว้านซื้อหากันด้วยราคาสูง เพราะเจ้าของไก่เหล่าดีๆไม่ยอมทิ้งไก่ดีๆของเขา แม้รัฐนิยม จะได้เข้าครอบงำอยู่ก็ตาม นอกจากสุพรรณแล้ว ก็ยังมีไก่ปทุมธานี ไก่พระประแดง ไก่ซุ่มซ่อน ที่เลี้ยงไว้เงียบๆด้วยความอาลัย ในเหล่าของมัน ที่ตีไม่เคยแพ้ใคร แต่เพชรบุรี นั้นก็ไก่เหล่าดีๆมีน้อยนัก ก็ต้องเที่ยวหาซื้อไก่เหล่าจากที่อื่นมาด้วยราคาแพง แต่ที่อยู่ต่ำจากเพชรบุรีลงไป ก็ต้องมาหาไก่แถบเพชรบุรีอีกหนึ่งต่อทั้งไก่ปั้มไก่ต่อล่อไก่ชน จึงอุดมสมบูรณ์ และการคัดเลือกไก่ หรือก็เก่งกาจ มีตั้งแต่แพรหางเขียว หรือเขียวหางขาว หรือเหลืองหางขาว ประดู่หางขาว เหลืองสามสี เหลืองกด และบัวใต้ปีกเลือกล้วนแต่ว่าเกล็ดสองแถวสามแถว ตามเหล่าของมัน วันนี้อากาศดีนัก ท้องฟ้าโปร่งและแจ่มใส เจ้าชายหนุ่มน้อยมีไก่ดี ก็เปิดไก่ออกจากซุ้ม นั่นคือไก่รุ่นเดือยปุ่ม นั่นเป็นไก่รุ่น เดือยปุ่ม สีบัวใต้ปีกและประจงวางข้างหน้าตัก แล้วก็อาบน้ำ ใช้ผ้าขนหนูผืนน้อยชุบน้ำให้ชุ่ม เข้าไปถึงผิวหนัง แหวกขนดูเนื้อสีแดงเข้ม เหมือนสีตำลึงสุก แล้วก็บีบลงไป ปากก็คุยขโมงกันอยู่กับนักเลงไก่หลายคน ทั้งลุงชาบลุงจันทร์ ลุงเสือและน้าวัน หากไก่เหล่าทุ่งสาลีเมืองสุพรรณด้วยกันแล้วก็ตายมันทั้งนั้นแน่ ลุงเอ๋ยน้าเอ๋ย เดี๋ยวข้าจะล่อให้ดู ไอ้บัวใต้ปีกตะโกนดีขณะที่เจ้าของของมันเช็ดหน้าเช็ดตาให้ ขมิ้นหน้าเบาๆก็ได้ว่าไอ้ช้าง ลุงสาบสั่งสอน ขมิ้นมากนักมันก็ตึงๆตัวมันเปล่าๆไก่นะมันดีละ เสียแต่ว่าเองเลี้ยงมันอย่างไม่ดี นัดว่าวันเสาร์นี้ ลุงฉาบดีหรือไม่ดี ก็คงจะได้รู้กัน เจ้าบัวใต้ปีกถูกปล่อยเดินก้าวออกไปกลางลางดินตีปีกขันเจ้าไปด้วยความขนึก ความคึกขนองพ่อของมันตัวนี้ ตีกับไข่ไม่เกิน2 อัน ลำพังไข่ของนางตัวเมีย แม่เราของมันเท่านั้นเมื่อครั้งเงินยังมีราคา ก็ขายใบละ5 บาท แต่มาตอนหลังพ่อของมันถูกน้ำกรดรดตาบอด อ้าว ทำไมถึงเซ่ออย่างนั้นล่ะลุงฉาบร้องก็อีตอนให้น้ำนั่นแหละเสียทีเขาขวาผ้ามาให้น้ำไม่รู้ว่าน้ำกรดมันเข้าไปอยู่ในผ้าได้อย่างไรกัน พอปล่อยไปก็มอดหมดนั่นเป็นไรลุงฉาบร้อง มันต้องระวังให้ดี เฮ้อ ตาฉาบเอ้ย แกอย่าพูดเลยว่า ลุงเสือร้องก็อ้ายของแกอย่างไรล่ะ เสือกเอายางน่องทาเดือย ให้น้ำไปน้ำมายางน่องที่เดือยของไก่แก มันก็ฆ่าไก่แกเอง ทำให้ข้าพลอยชิบหายไปด้วย ลุงฉาบหัวเราะแห้งๆและพูดว่า เวลานั้นกูกำลังลืม นึกไปว่าหน้าไก่เรามันเป็นแผลอยู่ แต่ว่าตอนหลัง กูก็แก้ให้ด้วยกระเพาะเยี่ยวเสือปลา เฮ้ยไอ้พวกโกงอย่างนี้นะ มันไม่ค่อยเจริญหรอก แต่ฉาบเอ้ยกระเพาะเยี่ยวเสือปลา ก็สู้ดีมันไม่ได้ ถ้าหัวทาปีกเข้าแล้ว พอซุกหัวได้กิน ก็ตกใจกระโดดหนีออกจากสังเวียนแทบไม่ทัน เจ้าชัยดีดมือ 2-3 ที ไอ้บัวใต้ปีกก็กรีดเข้ามา แล้วก็จิกๆเอาท่าทางที่มันเดินนั้น งามจริงไม่ผิดหง นักเลงเก่ามองดูด้วยน้ำลายแทบจะไหล เพราะไก่รูปนี้หาคู่ง่าย ไม่เล็กไม่ใหญ่ กำลังงาม ทั้งลุงฉาบลุงจันทร์ ลุงเสือและน้าวัน ก็ช่วยกันประคับประคองไอ้ไก่ ออกมาให้มันออกกำลังกระโดดตีกันอยู่เป็นพลวัน ขายนักมวยที่กำลังฟิตตัวให้แข็งแกร่งอยู่ทุกวัน ทั้งข้าวเปลือก ผักปลาล้างน้ำ อย่างสะอาดมาปรนนิบัติ ตกกลางวัน กินกล้วยสุกวันละใบ แล้วครอบสุกมืดให้มันได้นอนพักผ่อน อาศัยนักเลงเก่าชำนาญไก่มานานนักช่วยดูแล ไก่เจ้าชัยก็มีคนขอเดิมพันไว้ตั้งค่อนตัว เจ้าของเองก็ได้ไม่กี่ร้อย เพราะมันมีแต่ไก่ เงินไม่ค่อยมี และเจ้าชัยนั้นมันเป็นหนุ่มฉกรรจ์เติบกล้าแล้ว ต้องการแต่จะได้เงินเดิมพันไปแต่งเมีย คือเจ้ายี่สุนลูกของลุงซึ่งเขาก็เรียกเอาถึงพัน 1,500 ข้อนี้แหละที่ทำให้มัน กระอักกระอ่วนอยู่เต็มทน เอ็งไม่ต้องตกใจหรอกว่าไอ้ชัย ลุงฉาบบอก ตากูนี่พ่อมีแววอยู่เรื่องไก่ เอ็งก็รู้อยู่แล้วว่ากูไม่เคยกลัวใคร อุตส่าห์เลี้ยงไว้ให้ดี หาคู่เปรียบได้ 2-3 คราเท่านั้น มึงก็จะได้แต่งเมีย เจ้าชัยถอนหายใจยาวด้วยความหนักอก แต่เรื่องการพนันขันต่อ มันก็ไม่แน่นักหรอกลุงเอ๋ย มันก็มีได้บ้างเสียบ้างเป็นธรรมดา เมื่อไหร่มันถึงจะพอสักที เอาเถอะนะเอ็งอย่าไปตีตนตายไปหน่อยเลย รับรองด้วยความมั่นใจ ก็ไอ้ที่กูได้เมียอยู่ด้วยกันจนแก่เฒ่า มันก็ไม่ใช่เพราะไก่ของกูหรอกหรือ ข้าดูรูปไก่ แล้วรับว่าสู้เขาได้ มึงนอนใจเสียเถอะ ครั้นวันถัดมา ครั้นวันนัดมาถึง บ่อนที่เพิ่งเปิดใหม่ได้ไม่กี่นัด ก็คับคั่งอยู่ด้วยผู้คน ไก่ลองบ่อน และไก่ที่จะเอาไปขัน ครอบสุ่มวางอยู่เป็นทิวแถว เสียงขัน เสียงแซ่ไปทั่วทั้งบริเวณ ถึงจะเป็นบ่อนเล็ก ไม่ได้ใหญ่เท่าบ่อนตาแดง แต่ก็มีรั้วรอบขอบชิด ไว้กันนักเลง ที่แพ้แล้วหลบหนีออกไปอย่างเงียบๆ เจ้าชัย ครอบสุ่มไก่ของตัวเอง แล้วกวาดตามองหาคู่คเนไว้ เมื่อถึงเวลาเปรียบกัน จะได้เลือกไว้ได้อย่างสบาย แต่สีสันท่าทางของไก่ มันเป็นไก่สีบัวใต้ปีก สีแปลกกว่าตัวอื่น ที่ในบ่อนคนก็เข้ามาล้อมวงดูความสง่าผ่าเผย ที่มันขยับปีกเยื่องกลาย ตาฉาบก็เฝ้าแต่ทำการคุยขโมง ฐานเป็นนักเลงอาวุโส ทำให้ลุงฝ้ายเกิดหมั่นไส้ วิ่งเข้ามาขัดคอ ไงฉาบ เอ็งต้องอาศัยกินกับเด็กแล้วหรือ หน่อยแน่ไอ้ฝ้าย ลุงฉาบตีปีกเต้นกาออกมาข้างหน้า วันนี้แหละฝ้ายเอ้ย ไอ้แพหางเขียวของเอ็งนั่นแหละ มันจะแพ้ไก่เด็กของข้า ลุงฉาบลุงฝ้าย ล้วนเป็นเพื่อนเกอกันมาตั้งแต่ยังหนุ่ม เดี๋ยวนี้ อายุก็ล่วงเลยไป60 ปีด้วยกันทั้งคู่ เมื่อมาพูดเล่นพูดหัวกันต่อหน้าเด็ก ก็ทำเอาขบขัน ให้แก่ผู้อื่น สร้างความสนุกเฮฮาคึกคืนมันเป็นเรื่องบังเอิญที่สุด ที่ไอ้แพหางเขียวของลุงฝ้าย รูปร่างพอเปรียบกันได้ เมื่อถูกขยันขยอล้อเลียนท้าทายกัน เมื่อถูกขยันขยอ ล้อเลียนท้าทายกันในเชิงนักเลงสักพัก ทั้งสอง ก็นำไก่มาเปรียบกันในทันที ทั้งส่วนยาวส่วนสูง ตลอดกระทั่งเดือย ก็พอฟัดพอเหวี่ยงแต่ลำหักลำโค่นนั้น ประเดี๋ยวจะได้ดูกัน ว่าไงไอ้ฝ้าย เอ็งเห็นเป็นยังไง เอ็งท้าข้าหรือไอ้ชาบ ลุงฝ้ายถามพลางยื่นมือออกมาข้างหน้า เหมือนจะถามเดิมพัน อ้าว ก็เอ็งว่าข้าหากินกับเด็ก มันก็ต้องท้าเองด้วยแต่ดิ แต่นั่นแหละเกอเอ๋ย ควรหนีให้ได้เสียดีกว่านะ เอ้ยยะไอ้ชาบ ถ้ากูหนี กูจะยื่นมือออกมาทำไมวะ ลุงฝ้ายลุกขึ้นเต้น และมือกุมกระเป๋าใหญ่ ที่เหน็บไว้ที่หลัง ตีเท่าไรเอ็งว่ามาเลย พวกนักเลงทั้งหลาย ก็ห้อมล้อมกันเข้ามาขอเดิมพัน ทั้งเจ้าชัยลุงชาบ ทั้งทางลุงฝ้ายเซ็งแซ่ เสียงฟังไม่ได้สับกระนาว ตีกัน 1,000 บาทนี่แหละ แต่เจ้าชัยเอาเพียง400เท่านั้น นอกนั้นลุงชาบลุงจันลุงเสือหน้าวัน และคนอื่นอีก 40-50 สุดแต่ จะพอใจเล่น ในไม่ช้า ก็ได้เวลาปล่อยไก่ เจ้าของบ่อนก็ได้เริ่มทำการปล่อยไก่ ทั้งไอ้บัวใต้ปีกและไอ้แพรหางเขียว ไก่เอกของลุงฝ้ายเข้าสู่สังเวียน ลุงฉาบปล่อยไก่เจ้าชัย ลุงฝ้ายปล่อยไก่ไอ้แพรไก่ดี พอได้เห็นทีเหมาะ นักเลงแก่มือเก่าทั้งสองคน ก็พุ่งเข้าหากัน ตามความเข้าใจ ซึ่งตัวคิดว่าจะเอาเปรียบให้ได้มากที่สุด เสียงพรวแรก ขึ้นประเดิมขึ้น ไอ้แพร ก็ถูกแทงเข้าอย่างจังถึงกับสุด พอผลเข้าใส่ ก็ถูกไอ้บัวใต้ปีก อัดด้วยปากที่ถนัดถนีเสียงสนั่น ลุงฉาบก็กระโจนขึ้นตบมือ ประจวบกับเสียงห่าคึกคืนของผู้คน ที่เล่นข้างที่ได้เปรียบ นี่แน่ไก่เด็กนี่แน่ไก่เด็ก ลุงฉาบร้องแล้วท้าพนันไปรอบๆวง เพราะแกเห็นแล้วว่า ลำมันหนักเกินไก่หนุ่ม มาเดี๋ยวเถอะไอ้ฉาบ ลุงฝ้าย ชักเสียงอ่อนลง ทำไมฝ้ายทำไม ลุงฉาบตะโกนลั่น เจ้าแพรของลุงฝ้าย เสียท่าเข้าซุกปีกพลวัน ไอ้บัวใต้ปีกก็ถอยออกมาแล้วตีสูง ทันทีนั้น เสียงฮาคลื่นก็ดังขึ้นลุงฝ้ายตกใจแทบจะหงายหลัง เมื่อเสียงตะโกนลั่นขึ้นว่า ปากหัก ปากหักเสียแล้ว ปากหักแล้ว ยังไม่ทันขาดเสียงร้อง ไก่เอกของลุงฝ้าย ก็ทำท่าเหมือนตื่นคนเดินเตร่อออกห่างกระพือปีก และทันทีนั้น ขนบนหัวไอ้แพรหางเขียวก็ลุกชัน ไอ้บัวใต้ปีกวิ่งเข้าใส่ไอ้แพรของลุงฝ้าย ทำให้ไอ้แพรวิ่งหนี เสียงโอลหม่านดังกึกก้องขึ้นลุงฝ้ายนิ่งเงียบ เสียงเหมือนไม่มีปาก ควักกระเป๋าใบใหญ่ออกมานั่งนับเงิน แล้วมองดูไก่ของตัวด้วยความน้อยใจ เสียงลุงฉักกระแอมไอออกมาเป็นเชิงเย้ย ลุงฝ้ายก็ไขหูไม่ยอมตอบโต้ วันนั้น ไก่เจ้าชัยครอบสูงไว้ คนดูเนืองแน่น เพราะเป็นไก่พิสดาร ตีไก่ลุงฝ้ายชนะไม่ถึงอัน พวกปักใต้ ก็ตรีเข้ามาหาแล้วซื้อด้วยราคาสูง พอที่จะทำให้เจ้าชัย เบิกในตาโตไปหาลุงชาบแล้วพูดกระซิบ พวกปักใต้ เขาขอซื้อ800ฮะไอ้ชัยเอ็งบ้าไปแล้วหรือถึงจะทุบหม้อข้าวไก่ตัวนี้เสียละ มันจะทำเงินให้มึงอีกเยอะ ฉันคิดว่า จะขอเขาสัก1,000ผสมผสกับเงินที่มีอยู่ในมือ ก็จะได้แต่งงานแต่งการให้มันเสร็จเรื่อง เจ้าชัยพูดพลางหวนไป คิดถึงคู่รักหน้าอ่อนของตัว เอ้ยนะ วันนี้เองได้ไป400อุตส่าห์เก็บไว้อีก2คราวก็พอการ เจ้าชัยเมื่อเห็นลุงฉาบไม่เห็นด้วย ก็ยอมตาม อุ้มไก่กลับบ้านไม่ยอมขายให้ใคร วันนั้นมันก็ยิ้มใจนัก ครอบไก่เรียบร้อยแล้วก็ไปหายี่สุนด้วยกิริยายิ้มย่องผ่องใสเพราะอีกไม่นานนักก็จะได้แต่งงาน เพราะมันได้ไก่ดี ถึงนัดอื่นต่อมา ไอ้บัวใต้ปีกก็หาคู่ยาก เรื่องเท่ากันแล้วไม่มีใครปะ เพราะไอ้แพ้ไก่ลุงฝ้ายนั้นคนเห็นแล้วว่าได้เหล่า จึงแพ้ไก่เจ้าชัยไม่ถึงอันจมอีกนัดหนึ่งถึงได้ทีตี มันก็เข้าทำนองประเดิมอีกไม่ถึงอัน ไอ้เหลืองหางขาวไก่ปากทะเลตระกูลดีลองไอ้บัวใต้ปีกในอันเดียว เพราะมันลำหนักบินสูงตีแม่น อีกพักหนึ่งต่อมา ชนะไก่สวนเมืองสมุทรเข้าอีก คนก็เลยลือ เดี๋ยวนี้ไก่เจ้าชัยเลยขึ้นคาน คอยตีแต่ไก่จรมาต่างถิ่นแค่ไก่พื้นเดียวกันนั้น ไม่มีใครหาที่จะตีกับมัน เจ้าชัย ถือว่ามีไก่ดี และหาคล่องๆโดยอาศัยสังเวียนจับจ่ายหาเงินมาปนเปื้อพรรคพวกเป็นที่สนุกสนาน นอกจากนั้น ก็เหลือไว้พอเป็นทุนจนเมื่อจะถึงเวลาไก่ผัดขนแล้ว บ่อนไก่ก็ปิด เพราะไก่ถ่ายขน เมื่อเปิดบ่อนแล้ว ที่ไม่ถ่ายก็มาตีกันตามบ้านเหตุการณ์ทางด้านยี่สุน ก็เกิดแปรผันไป เพราะทางพ่อแม่ ไม่ค่อยจะวางใจด้วย มันริเป็นนักเลงไก่ เจ้ายี่สุนนั้น งามเหลืออยู่แล้ว ยังมีหลักฐานมั่นคง นาก็มีธรรม ใครลือใครเล่าจะไม่ปรารถนา พอได้สดับข่าวเกี่ยวกับยี่สุนมีคนมาหาสู่ เจ้าชายก็อกไหม้ไส้ขม หัวใจไม่อยู่กับตัว พอว่าง คนเจ้าชัย จึงแอบถามยี่สุนว่า เอ็งคิดอย่างไร ที่เขามาขอ ก็พี่ชัยจะว่าอย่างไร เจ้ายี่สุนย้อนถาม พ่อน่ะเกลียดนักเลงนัก ยี่สุนพูดอย่างท้อแท้ใจ แต่เอ๊ะ รู้ได้อย่างไร ว่าพี่เป็นนักเลง ก็พี่ชัยนั่นแหละ ทำมันให้เสียใครๆก็ไก่พี่ชัย ทำไมแกจะไม่รู้เฮ้ย มันก็ยากอยู่เจ้าหนุ่มพึมพำ แต่ไก่นี่แหละมันกู้พี่ให้ได้เงินมาแต่งงาน พี่จะเอามันตีหนเดียว นาไร่ขายมันเสียบ้าง ครั้งนี้ ได้เงินแล้วเลิกเลย ไม่ขอคิดเป็นนักเลง มันกล่าวผ่านผู้พันออกมาจากบ้านเจ้ายี่สุน ด้วยความกุ้มใจ รีบตรงไปหาลุงชาบ ซึ่งพลอยรวยมาด้วยกันเพราะไอ้บัวใต้ปีกลุงฉาบง่วนอยู่กับไก่ของแก จนลืมกินข้าวกินปลา พอเห็นเจ้าชัยเข้าไปในเขตรั้วบ้าน ลุงฉาบก็ทักทายขึ้น ไปไหนวะไอ้ชัย หายเงียบไปทั้ง2 วัน มีเรื่องนะสิ เรื่องที่ฉันเคยบอกนั่นแหละ ว่าไงนะ เขามาขอแล้วหรือ ยัง เขาเพียงแต่มาทาบทาม แต่ยี่สุนเขาเกลียดฉันเพราะฉันเล่นการพนัน ฉันมาหาลุงเพื่อที่จะปรึกษาเจ้าบัวใต้ปีก ถ้าหาคู่ไม่ได้ ก็คิดว่าจะขายมันเสียแต่ถ้าหาคู่ได้ ก็จะขายนามาเล่นเสียที่เดียวให้มันรู้แล้วรู้รอดไป นั่นน่ะสิ มันไก่หาคู่ยากเหลือเกิน ก็คนมันเข็ดกันหมดแล้ว คันจะขายก็เสียดายมัน เพื่อมันเอาไปทำพ่อพันธุ์ไว้ผสมเล่นกับเรา ผลร้ายเนี่ยจะเกิดต่อเราภายหลังนะ ถ้าไม่รีบหาคู่ให้ดีเสีย บ่อนเขาก็จะปิดอีก2 นัดข้างหน้า เพราะไก่ถ่ายขน ไอ้ไก่ของเราน่ะขนมันก็เพิ่งขึ้น ยังไม่ถ่ายหรอก ลุงชาพูดพลางคิดอยู่ครู่หนึ่งก็ตบเข่าหัวเราะออกมาด้วยความหลิ่งโลด ได้กันแล้วไอ้ชัย กูเห็นช่องแล้ว เงินก็ได้ ไก่ของเองก็ไม่เสียอะไร ถึงมึงจะขายนาก็ไม่เห็นจะเสียใจกูเห็นควรทำอย่างไรลุงชาบทำอย่างไร ก็ไอตัวของเราเนี่ย มันแพ้เสียสิ เฮ้ย มันก็เสียชื่อสิลุง เจ้าชัยร้องควร เอ้า ก็ไหนเองว่าจะเลิกเลย ลุงฉาบหัวเราะแต่ถึงแพ้ไก่เราก็ไม่ได้เสียอะไร จะทำอย่างไรล่ะ ก็เข็มหมุดสิวะ เหน็บหัวเหน็บปีกเข้าให้ทั้งสองข้าง ไก่เรา มันก็เสียวตีเขาไม่ได้ประเดี๋ยวก็แพ้เออว่ะ ดีจริง แล้วเราก็ไปเล่นฝั่งนู้นนะ ข้างโน้นนั่นแหละ มันต้องเอาพวกของเราเอาเถอะ ข้าจะต้องขึ้นไปบางช้าง ไปบอกไอ้หลานชายให้มันเอาไก่มาตี เลือกไก่ดูให้เป็นต่อกว่าเรานิดหน่อย เราเดิมพันอยู่กับมันสำหรับไก่เราใครจะเล่นก็ตามใจ โอ้โห วิเศษจริง ความคิดลุงเนี่ยโคตรฉลาดวิเศษแท้ๆเลย เมื่อไหร่ลุงจะขึ้นไปบางช้าง แล้วถึงขึ้นก็คงจะนานวัน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ถ้าเองจะเอาเร็วกันจริงๆก็ต้องเล่นกับคนแถวนี้ ไอ้ฝ้ายกับกูเนี่ย กินในกันอยู่ ถ้าปรึกษาไอ้ฝ้ายดู บางทีก็ไม่ต้องไปไกลก็ได้ ไอ้ฝ้ายเนี่ย ได้มาจากสุพรรณอีกตัวหนึ่งขนาดพอดีกับของเราเป๊ะเลยไปหาไอ้ฝ้ายด้วยกัน ทั้งสองตรงไปยังบ้านลุงฝ้าย คู่ปรับคนสำคัญของลุงฉาบ เสียงไก่ขัน แช่มาจากบ้านลุงฝ้าย ลุงฉาบเข้าไปยืนเท้าสะเอวอยู่ใกล้ๆกับลุงฝ้าย ซึ่งกำลังใช้ขนไก่ กวงคอไก่อยู่เป็นพลวัน มันจะสู้ใครได้วะฝ้ายไปขายเจ๊กดีกว่ามั้ง พอเหลียวมาเห็นลุงฉาบ ลุงฝ้ายก็สะดุ้งจนแววตาแทบกระจะแตก เฮ้ย ไอ้ฉาบมาบ้านกูทำไมวะไอ้ห่าอย่าเอาหยูกเอายามาใส่ไก่กูนะมึงกูเอาตายเลยนะมึง โว้ยฝ้ายเอ้ย บอลจะปิดอยู่แล้ว ลุงฉาบพูดพลางชะโงกหน้าไปกระซิบ เหน็บปีกไอ้บัวให้มันเจ๊งไปเสีย เข้าทีดี ลุงฝ้ายพึมพำ เหน็บแล้วตีกับไก่เองเดิมพันกันคนละครึ่ง ต้มมันให้หมดกระเป๋าเลย ได้คาน เองกับข้าต้องทำขัดใจกันรุนแรง ขั้นนัดมาถึง บรรดานักเลงทั้งหลาย ก็รู้กันทั่วว่าไอ้บัวสามสีจะเข้าชนเพราะลุงฉาบกับลุงฝ้ายนักเลงเก่า เกิดท้าทายกัน คนจึงมารวมกันอยู่แน่นทั้งที่ค่าผ่านประตูก็ราคาตั้ง2 บาท แต่คนเล่นที่เข้าไปดูก็แทบไม่มีที่จะนั่ง ลุงฉาบลุงฝ้ายครอบสุมไก่ของตัวอยู่คนละทิศ ไม่มองหน้ากันเพื่อให้สมจริงว่าเจ้าของวิวาทกัน ยังไม่ทันจะตีไอ้บัวใต้ปีกก็เป็นต่อไอ้เขียวหางยาวของลุงฝ้ายถึง2-1แล้วค่อยๆขยับขึ้นตีเป็น3-1คนก็ไปล้อมดูไก่เหมือนดูละครบ้า ชมตัวโน้นชมตัวนี้ วิพากษ์วิจารณ์กันต่างๆนานา พอถึงเวลาไอ้บัวใต้ปีกกับไอ้เขียวหางยาวเข้าชนกัน คนก็ลุกฮือฮา และล้อมสังเวียนไว้จนต้องไล่กัน พอตื่นเต้น เดิมพันที่พนันกันไว้ เป็นจำนวนเงินหลายหมื่น แต่พวกลุงฉาบกับพวกเจ้าชายนั้น ส่งพวกเขาเล่นทางไอ้เขียวหางขาวของลุงฝ้ายเสียจนหมดตัว ทั้งเงินขายไร่ขายนา รองไอ้เขียว สีหน้าจะกระยิมอิ่มเอิบ เพราะอีกไม่กี่วันก็จะร่ำรวยเงินทอง ลุงฉาบปล่อยไก่เร็วมากในวันนั้น เหมือนตั้งใจจะให้ไก่ตัวเขาถูกแทงตาย เสียงฮาครื้นดังขึ้น แล้วเงียบกริบ ไอ้บัวใต้ปีกเป็นอะไรไปเสียแล้วปากจับเขาได้ก็กระโดดตีหยองแหยง ไม่ค่อยพรวเลยแม้แต่พรวเดียว มันเวียนตีเวียนซุก จับกันอยู่รวดเร็วเหมือนงู ยังดูไม่ออกว่าตัวไหนเป็นต่อตัวไหนเป็นรองกัน นี่มันไก่อะไรตีกันเว้ยเสียงคนหนึ่งร้องขึ้น ไอ้บัวใต้ปีกแม้จะเสียหัวปีกแต่วิสัยนักสู้เพื่อนก็ยังสู้ดีเสมอ แต่วิสัยนักสู้เพื่อนก็ยังสู้ดีเสมอปากจับได้แข้งก็ฟาดไปตามบุญตามกรรมแต่เสียปีกแล้วแข้งมันยังแม่นอยู่ตามเดิม แข้งแล้วแข้งอีกจนไอ้เขียวชักยืนงงให้เขาตี เสียงที่สนับสนุนไอ้เขียว ยังคงคึกคืนแต่ทางเสียงด้านไอ้บัวก็ยิ่งดังกว่า พอไอ้เขียวเต้นหยองไม่กล้าบินปล่อยให้ไอ้บัวเตะด้วยแข้งทีแล้วทีเล่าไม่สร้าง จวนจะหมดอันอยู่แล้ว ไอ้เขียวหางยาวก็ชักเล่ถูกไอ้บัวเตะซ้ำอีกก็เลยบินขึ้นไปเกาะบนขอบสังเวียน ลุงฝ้ายทำเป็นตกใจ สั่งเขาจับไอ้เขียวส่งลงไปอีก คราวนี้มันชักขนเดินหยองเข้าหาคน ไอ้บัวใต้ปีกชนะ แต่หมายถึงความหายนะ ความสิ้นเนื้อประดาตัวของลุงฉาบกับเจ้าชัย นักเลงหนุ่ม สุดลง ซบหน้าทุกสิ่งทุกอย่างอันตรธานหายไปหมดแล้ว เงินทองไล่นาตลอดจนเจ้ายี่สุน ผู้เป็นยอดชีวิตจิตใจ ลุงฉาบขายนาจำนำบ้าน แกเลยออกมาครั้งเดียว แล้วก็เป็นลมไป ไอ้ฝ้าย ฆ่ากูเสียแล้วแกร้องพึมพำ ลุงฝ้ายกับลุงจันทร์เท่านั้นที่รวย รวยหลายพัน จนกระเป๋าโป้ง บางกับพลอยเล่นตามลุงจันทร์ด้วยในโรงเหล้าณวันกระซิบถามด้วยเสียงอันสดชื่น อาฝ้ายทำอย่างไรกัน ไอเซอร์ลุงฝ้ายหัวเราะมันเหน็บปีกกูก็เหน็บอุ้งตีน บอลไก่ปิดแล้ว บอลไก่ก็ได้ปิดไปแล้ว ไก่เริ่มผัดขน คอยเวลาของการต่อสู้ของมันไปในนัดหน้า ไอ้บัวใต้ปีกก็ยังคงคึกขนองอยู่ในซุ่ม คอยเวลาที่แผลหัวปีกของมันจะหาย และไม่เสียวไม่เจ็บอีกต่อไป และนี่ก็เป็นเรื่องราวที่เราได้นำมาเล่าเพื่อได้ข้อคิดให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันครับ สวัสดีครับ